ไม่ดีวันหนึ่งเนี่ยไม่มีคนสั่งยิ่งมีนานี่เงียบไปเลย เงียบไปขายได้วัน40 บาท80 บาท แล้วเราก็ไม่กระวนกระวายเนาะเรามีพระเจ้าเราก็รู้ว่าพระเจ้าของเราก็มาทันเวลา ก็ขอบคุณพระเจ้านะ เราก็เชื่อว่าพระเจ้าของเราก็ จะนำพาสิ่งที่ดีมา เราก็ไปงานค่ายก่อนงานค่ายก็ตังค์น้อยแต่เรายังไงเรา ก็จะต้องไปงานค่ายเราก็ไปเรากะว่ากลับมาชีวิตคงดีขึ้น ไปรับพระพรก่อนขอบคุณพระเจ้า เอากล้วยมาลง100 โล ลูกค้าพอเราไปงานค่ายกลับมาลูกค้าก็ทักมาหลายเจ้าที่หยุดไปบอกว่า เดี๋ยวสงกรานต์แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาใช้บริการนะ วันนี้เราก็เลยตระเวนส่งกล้วยที่เอามาลงก็ส่งได้หมดลูกค้าสั่งเสร็จส่งกล้วยเสร็จยังโทรหาอาจารย์ว่าอาจารย์ จะไป Thaitec เปล่าอาจารย์บอกไปเขานมัสการกี่โมงแดดร้อนมากอาจารย์บอกประมาณ4 โมง เราก็เดี๋ยวเราจะไป Thaitec เราก็ใจคิดไว้ตั้งแต่เช้าแล้วเราส่งกล้วยเสร็จเราจะไป Thaitec ก็ขอบคุณพระเจ้านะพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานของเรา พอตอนนี้ลูกค้าก็สั่งต่อเนื่องลูกค้าที่มารับไปมาซื้อไปพรุ่งนี้เอาใหม่นะอะไรแต่ตอนเนี้ยกล้วยมาไม่ทันเราแล้วเพราะว่าลูกค้าสั่งเร็วแล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะทุกสิ่งทุกอย่างไอแอนได้พบก็ดีขึ้นขายดีขึ้น สงบเสงี่ยมมากขึ้นไม่มีเสียงอะไรรบกวนเราก็ขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่ ใช่สงบเสงี่ยมปกติ เราไม่รู้สงบเสงี่ยมได้เท่าไหร่แต่เราก็เชื่อในพระเจ้าว่าจะเข็ดหลาบบ้างอะไรประมาณเนี้ยนะเพราะว่าชุดนี้ เป็นก็รู้สึกว่าเยอะ เยอะเหมือนจะ ไม่ การตอบสนองของสมองไม่ค่อยเท่าไหร่ รู้แล้วเชื่องช้าเราก็อธิษฐานเผื่อน้องให้อ่านพระคัมภีร์เยอะๆให้พระเจ้ารักษาถ้าหยุดได้ครั้งนี้ก็จะได้ไปรับใช้พระเจ้าอะไรเงี้ยให้อ่านพระคัมภีร์เยอะๆก็ขอบคุณพระเจ้าอ่านมั่งไม่อ่านมั่งแต่เราต้องกระตุ้นก็ขอบคุณพระเจ้าอาเมน